เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาของเราหัวใจเดียวกัน
พวกเรา NMAX Max เอาเรื่อง ต่างคนต่างคูล ต่างที่ต่างเท่ NMAX เลยเด้ มาเท่ด้วยกัน
เอาละค่ะสัปดาห์นี้เรายังอยู่กับพี่เจี๊ยบนะคะกับ Yamaha NMAX ในคลาสของ 155 cc กับการ modify สัปดาห์นี้อยากให้พี่แตะเรื่องของน้ำมันเครื่องให้เราฟังนิดหนึ่งข้อดีข้อเสียของรถรุ่นนี้กับเรื่องของน้ำมันเครื่อง
เพิ่งพิสูจน์มาบัดหมายก็คือเราวิ่ง1,000 โลไม่ดับเครื่อง
อืม
1เราต้องการ test เครื่องยนต์2เราต้องการ test น้ำมันเครื่องที่เราไป test เพราะว่าล่าสุดเราไป test น้ำมันเครื่อง ทุกคนกำลังถามถึงประเด็นเรื่องเฮ้ยทำไมรุ่นนี้กินน้ำมันเครื่อง
อืม
นะผมต้องบอกกันนะครับว่า NMAX ไม่ได้ขายประเทศไทยประเทศเดียว
อืม
มาเลอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์เวียดนามเนี่ยเขาก็ใช้เหมือนเรา
อืม
แต่คุณลองไปดูโซเชียลบ้านเขาได้เลยไม่มีใครพูดถึงว่ารถ Yamaha กินน้ำมันเครื่อง ถูกไหมครับโดยเฉพาะมาเลเซียวิ่งยาวๆเนี่ย200กว่าโล
อืม อืม
นะครับ ถ้าเขาใช้ทุกอย่างที่มันผิดจากเดิมไปเยอะๆเช่น คุณไปใส่ท่อไอเสียโล่งเกินไปอันนี้ผมบอกเลยยังไงก็กินน้ำมันเครื่อง
อืม อืม
นอกจากกินน้ำมันเครื่องมันก็จะกินน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับแต่ถ้าคุณหาอะไรที่มันเหมาะสมใส่เข้าไป
อืม อืม
เช่นท่อที่เหมาะสมแคมที่เหมาะสมชุดข้างที่เหมาะสม มันต้องกินน้ำมันน้อยลงนะครับแต่เนื่องด้วยว่ารถไดอะซิล ที่อยู่ใน Yamaha เนี่ยนี่คือเสื้อสูบไดอะซิล
อืม
เสื้อสูบไดอะซิลมีความลื่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเสื้อเป็นอลูมิเนียมลูกสูบก็อลูมิเนียมเวลามันขยายพร้อมกัน แต่ข้อเสียคือเวลามันหดเนี่ยด้วยความที่เสื้อสูบมันหนากว่าโมเลกุลเยอะกว่า มันอาจจะหดช้ากว่าลูกสูบเพราะนั้นมันจะเกิดช่องว่างนิดนึงแต่ช่องว่างตรงนี้น้ำมันเหล่านี้ที่มันเผาไหม้ไปหมดมันก็จะไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆไม่ให้เกิดการสึกหรอ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคนต่างประเทศเขาเลยไม่ถือไงครับ
อืม
คุณกินน้ำมันเครื่องกินไปแต่ที่แน่ๆคุณสามารถแช่เป็นพันๆโลได้คุณที่คุณไม่ต้องห่วงแล้วลูกสูบติด แต่ถ้าเป็นเสื้อเหล็กคุณแช่อย่างนี้ไม่ได้แน่นอน ยังไงก็ติดเพราะโลหะเหล็กมันขยายตัวช้ากว่าอลูมิเนียมที่เป็นลูกสูบ
ก็เสียยากเสียมากเสียง่ายได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง
ใช่ ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่เพราะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า NMAX ทำไม ในมาเลเซียถึงนิยมมากทำไมอินโดนีเซียถึงนิยมมาก เพราะอะไรก็เพราะตรงนี้ครับจุดเด่นเขาก็คือ คนเขาไม่ได้คิดถึงจุดเล็กคือเขารู้เลยว่า ถ้าอยากจะได้ตรงนี้มันต้องยอมเสียตรงนี้ถูกไหมครับแต่ตอนนี้ที่เราไป
อืม
test ล่าสุดเนี่ยเราเอาน้ำมันเครื่องปกติกับน้ำมันเครื่องหลายๆแบรนด์ไป test เนี่ยปรากฏว่าเจ้าตัว Yamalube GP ที่เราใช้เนี่ย Yamalube GP ที่ใช้กับรถเกียร์เนี่ยแหละครับบางคนคิดว่าเอ้ย Yamalube GP เนี่ยมันของรถเกียร์นะเอามาใส่นี่ได้เปล่า ถ้าคุณต้องการ performance แล้วก็วิ่งไกลๆอะไรต่างๆ GP ใส่ได้
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเรามา mix กับหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อตอนนี้มีหลายประเภทตอนนี้เรากำลังดูอยู่อะไรที่เหมาะสมกับลูกค้า ซึ่งจากการทดสอบล่าสุดเนี่ยคันนี้เป็นน้ำมันเดิมๆนะครับ ความใสเยอะ มันจะหายไปหน่อยหนึ่ง แต่กับตัวอีก2ตัวซึ่งเป็นรถเดิมๆโรงงานเนี่ยเราลองเอา test GP เข้าไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าวิ่ง1,000 โลโดยที่เราไม่ดับเครื่องเลยนะครับ ไม่ดับเครื่องเลยเนี่ย ปรากฏพอ 1,000 โลปุ๊บเราถ่ายมันเครื่องออกมาเลยแล้วเราตวงวัดเลย
อืม
ปรากฏว่าไม่หายเลย
โห
ไม่หายเลยนั่นแสดงว่าการใช้หัวเชื้อผสมเข้าไป ทำให้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหล่อลื่นเพิ่มขึ้นลดการระเหยให้ลดลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าน้ำมันเครื่องที่มันถูกมันแพงเพราะมันอยู่ที่หัวเชื้อ น้ำมันเครื่องแต่ละแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นลิตรละ1,000 2,000 3,000คุณลองไปดูได้มันก็ยังมีหัวเชื้อผสมอยู่ดี เพราะว่าน้ำมันราคา100กับราคา1,000เนี่ย100 500 800 1,000เนี่ยถามว่ามันถูกแพงต่างจากไหน ต่างจาก หัวเชื้อที่ใส่เข้าไป
อืม
นะครับเพราะว่า น้ำมันเครื่องเปล่าๆไม่สามารถปกป้องเครื่องยนต์ได้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
อืม
น้ำมันเครื่องมันจะต้องประกอบไปด้วยสารเคมีหลายตัวคือเอาง่ายๆน้ำมันเครื่องคือเคมีนั่นแหละ
ถูก
ถูกไหมครับแต่น้ำมันเครื่องเปล่าๆไม่สามารถปกป้องเครื่องยนต์ได้นะครับ
อืม
ไม่สามารถลดการเสียดสีได้ไม่สามารถลดการสึกหรอได้เพราะฉะนั้นมันต้องมีเคมีเข้าไปร่วมเช่นอีสเตอร์หรือหัวเชื้อ
อืม
สารทำความสะอาดหรือสารชะล้างสารลดอุณหภูมิสารยึดเกาะ แล้วจะมีอีกหลายๆตัวซึ่ง มันค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราใช้น้ำมันเครื่องไปนานๆมันจะร้อนถูกไหมครับพอมันร้อนมากๆเนี่ยทำไมบริษัทถึงต้องบอกว่า 2,000 โลต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง 3,000 โลต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง
อืม
เพราะว่าน้ำมันเครื่อง มันอยู่ในเครื่องที่มันร้อน
อืม
พอมันร้อนมากๆปุ๊บเนี่ยไอสารเคมีต่างๆที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะเริ่มย่อยสลายไปเรื่อยๆ พอถึงเวลามันก็จะหมดอายุแต่น้ำมันเครื่องคุณยังคงอยู่หรืออาจจะระเหิดหายไปบ้างอะไรไปบ้าง สำหรับผมนะครับถ้ายิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อย สิ่งสกปรกก็ออกบ่อยเพราะทุกครั้งที่คุณสตาร์ทเครื่องไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ตามครับ
อืม
ทุกคนที่สตาร์ทเครื่อง เหล็กกับโลหะจะเสียดสีกัน
อืม
พอมันเสียดสีกันมันก็จะเกิดผงโลหะไม่เชื่อเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องคุณลงไป
อืม
ถ่ายเสร็จปุ๊บคุณดูในฐานน้ำมันเครื่องของช่างนะครับคุณลองเอาไม้ไปกี่เขี่ยหรือคุณลองไปฉายดูบนผิวน้ำมันเครื่องมันจะเป็นละอองกากเพชร
อืม
จะมีมากหรือมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำมันเครื่องที่คุณใช้ว่าเกรดดีแค่ไหน
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ ทุกคนมองข้าม
อืม
แต่เจ้า NMAX ตัวนี้เราพิสูจน์แล้วว่าแค่ใช้เจ้า Yamalube GP บวกกับหัวเชื้อนิดหน่อยมูลค่าสัก100 กว่าบาทไม่เกิน200น้ำมันเครื่องจากราคา380 300แล้วแต่จะขายนะครับรวมแล้วประมาณ500ถ้าคุณผสมไปแล้วคุณภาพน้ำมันเครื่องคุณจะเท่าน้ำมันเครื่องลิตรละพันน่ะ ลิตรละพันหรือลิตรละ800โดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อลิตรละพันลิตรละ800แค่คุณเอา Yamalube GP มาแล้วผสมหัวเชื้อที่คุณคิดว่า มันเหมาะสมและใช้กันได้ดีนะครับซึ่งตอนนี้เราเดี๋ยวผมขออุบไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมลองอยู่ 2-3 ตัวถ้าตัวไหนมันใช้ดีเดี๋ยวจะเอามาบอกในรายการพี่ลิน
<laughs> เห็นไหมคะ
รับรองได้เลยว่าคุณก็จะได้รู้เลยว่าการใช้น้ำมันเครื่องไม่โอ้โหบางผมเห็นบางที่โพสต์ยี่ห้อนี้ดียี่ห้อนี้ผมบอกเลยน้ำมันเครื่องบ้านเราอ่ะใกล้เคียงกันหมดครับ อยู่ที่สารตั้งต้นว่าของใครจะเสื่อมสลายเร็วก่อนกัน
อืม
น้ำมันเครื่องที่หาย ที่ใสเร็ว
อืม
ที่แบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ค่อยยึดเกาะโลหะเร็วนะเพราะอย่างว่าเวลาแล้วบ้านเรามันเป็นเมืองร้อน
อืม
พออุณหภูมิร้อนๆเครื่องก็ร้อนพื้นถนนก็ร้อน
สภาพอากาศมันก็เป็นตัวแปรอืม
ร้อนใช่ สารเคมีต่างๆที่อยู่ในน้ำมันเครื่องมันก็จะค่อยๆย่อยสลายไปเหลือแต่เพียงน้ำมันเครื่องเปล่าๆซึ่งน้ำมันเครื่องเปล่าๆผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่สามารถที่จะปกป้องเครื่องยนต์ได้ นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
NMAX ผมพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ายามาลูปบางคนบอกว่ายามาลูปไม่เห็นดีนะ คุณต้องคิดวิทยานะครับถ้ายามาลูปมันใช้ไม่ดีจริงเนี่ย ในต่างประเทศไม่ฮิตหรอกครับในไต้หวันนี่ฮิตมากยามาลูป
อืม
แพงด้วยแพงกับบ้านเรานี่หลายร้อยอ่ะคือต้องบอกว่า Yamaha ผลิตเครื่องยนต์เนี่ยควบคู่กับยามาลูปนั่นหมายความว่าเขามีผลวิจัยทดสอบทดลองมาแล้วว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้สามารถปกป้องเครื่องยนต์ได้ Yamaha ถึงกล้ารับประกันเครื่องยนต์ตั้ง5 ปี
ถูก
ถูกไหมครับถ้าน้ำมันเครื่องมันไม่ดีเนี่ย
ถูก
Yamaha คงไม่เอาน้ำมันเครื่องอะไรที่ไม่ดีมาใส่เครื่องยนต์แล้วตัวเองพัง
ถูก
อย่าให้คิดตรงนี้ไว้ก่อน นะคือ ในโซเชียลมันก็จะมีเยอะแยะแตกต่างเขาเรียกอะไรแตกต่างเรื่องความคิดแตกต่างเรื่องของความกูรู
เวลา เวลาเราดูโซเชียลเราน่าจะมีแบบคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะ
ใช่
ต้องอ่านให้ออกว่าคนที่เขาเขียนโพสต์ลงไปเนี่ย คือผู้เชี่ยวชาญตัวจริงหรือเปล่า
แต่ต้องบอกก่อนบางคนบอกว่าทำไมน้ำมันระเหยเร็วคือน้ำมันระเหยเร็วหรือไม่ระเหยเร็วเนี่ยครับมันมีองค์ปัจจัยหลายอย่าง ปัจจัยหลายอย่างนะครับแต่สำหรับผมมองว่าที่แน่ๆเนี่ยน้ำมันยามาลูปมันถูกคิดค้นโดยวิศวกรเครื่องยนต์ Yamaha
อืม
ทำงานพร้อมกันวิจัยพร้อมกันทดสอบพร้อมกัน ถึงเอามาใส่ในเครื่องยนต์ Yamaha ได้เนี่ยแน่นอนครับระบบบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ลองวันนี้พรุ่งนี้แล้วจบนะเขาทดลองกันเป็นปี หาข้อมูลว่าใส่ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องยนต์
ไม่อย่างนั้นในโปรแกรมมันจะบอกเหรอว่ารถรุ่นนี้เหมาะสมสำหรับใช้
ใช่
น้ำมันเครื่องรุ่นแบบนี้แบบนี้ โดยเฉพาะของยามาลูปอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆยามาลูปก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับแต่สำหรับผม
อืม
มองว่าถ้าเราใส่บางคนบอกว่าอย่าไปใส่แล้วน้ำมันเกียร์ไปใส่ออโต้ไม่ได้ผมบอกนะครับรถออโต้เป็นรถที่สามารถใช้น้ำมันเครื่องอะไรก็ได้ใช้หัวเชื้ออะไรก็ได้ ยิ่งลื่นยิ่งดีแต่ผิดกับรถเกียร์นะครับรถเกียร์คุณต้องเลือกน้ำมันเครื่องให้เหมาะสมเพราะถ้าคุณเอาลื่นๆมากไปใส่รถเกียร์คลัตช์คุณก็จะลื่น
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยออโต้ได้เปรียบ
ม นอกจากพี่เจี๊ยบจะให้เรื่องของความรู้ทางด้าน modify รถ ทางด้าน automatic แล้วเนี่ยก็ยังให้ด้านความรู้เรื่องของ น้ำมันเครื่อง จริงๆแล้วก็อยากจะสรุปอย่างที่พี่เจี๊ยบพูดนั่นคือ automatic โดยเฉพาะ NMAX ข้อได้เปรียบในการใช้น้ำมันเครื่องได้ดีกว่ารถเกียร์ สัปดาห์หน้ายังมีเรื่องราวดีๆ อย่างเงี้ยมาเสนอกับคุณผู้ชม ติดตามชมไม่ดีตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาของเราหัวใจเดียวกัน